นี่ ไม่ยากไม่ยาก และตรงนี้อะไรอีก อ้าว ทำอะไรกับเราเนี่ย อ๋อเรา อ๋อโอเคเราได้ เราได้เหมือนจะเป็นชุด อ้าวจะ ทำไมถึงพยายามจะดึงชุดออก เราใส่ใส่ชุดนี้มาแล้วนะ เอ๊ะแล้วชุดนี้ทำอะไรได้บ้าง อ๋อนี่ขึ้นกลับไปทางซ้าย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว เอะอะไรกันเนี่ย เปิดปุ๊บน้ำไหลทะลักออกเข้ามายังห้องข้างในเลย อ๋อนี่นี่เราขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นไป เราได้ชุดนี้มาแล้ว แล้วอ๋อนี่นี่นี่ พอเราใส่